แกงส้มสายบัว ใส่ปลานิลกับกุ้งขาว รสแซ่บๆพี่น้อง ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดง่าย แต่รสชาตินี่ เลิศเลยค่ะ
อ่าคิดว่าแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ มาเข้าครัวนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็เป็นแลงวันอังคารเนาะ หลังเลิกงานก็สิพาเข้าครัวคือเก่า มื้อนี้สิแกงสายบัว แกงส้มสายบัวค่ะ วัตถุดิบก็จะมีสายบัว มีปลานิล มีกุ้งค่ะ มีกุ้งขาวตัวน้อย มีน้ำมะขาม อันนี้ปลากระป๋องค่ะ เสียมาตำใส่ เฮ็ดให้น้ำแกงเฮาข้น พริกแกงส้มค่ะ สองร้อยกรัม มาเริ่มเลยพี่น้อง สำหรับปริมาณน้ำก็แล้วแต่มักเลยเนาะ อันนี้ลิตรครึ่ง อยู่ในหม้อนี่ลิตรครึ่งค่ะน้ำ เดี๋ยวมาตำปลากระป๋องใส่ค่ะ ช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอมนะคะ ก็จะมีเสียง น้องฟ้าใส บ้านตรงข้าม เสียงน่าฮักมากพี่น้อง เอาแต่โต ตักเอาแต่โตปลากระป๋องค่ะ แล้วก็ตำ ปลากระป๋องสิเฮ็ดให้ แกงส้มเรามีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็มีเนื้อเข้มข้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงส้ม สิตำใส่กันค่ะ เนืด เนืดค่ะพี่น้องตำยากนิดนึง น้ำปลากระป๋องค่ะเทลงไปนำกัน ฮ้อนบ่พี่น้อง อากาศบ้านเฮาฮ้อนคักเนาะค่ะช่วงนี้ อืม ใส่แต่ปลากระป๋องนี่เป็นตาแซ่บแล้วค่ะ พี่น้อง ข้นดีค่ะ ปลากระป๋องสองกระป๋องเลยค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักข้นก็สักกระป๋องเดียวก็พอเนาะ เข้มข้นมาก อ้าว เสียงใครมาเอ่ย หลานชายน่าจะกลับจากเฮ็ดงานแล้วค่ะ นี่ก็สิเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าหลานชายเนาะ เลิกงานมาเพิ่นสิได้กินค่ะ เดี๋ยวมาปรุงเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลา น้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นผงนัว ใครบ่กินก็บ่ใส่เนาะ อันนี้น้ำมะขามเปียกค่ะ สักสองทัพพีพี่น้อง เหยาะเกลือไปเล็กน้อย มาแล้วเหรอบอย แล้วทำไมวันนี้มาไวได้มาไวอ่ะ อุ๊ยแต่ทำไมวันนี้ได้มาไว
รับร้านไม่เสร็จ ยังอยู่ต่ออีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้หยุดหยุดวันหนึ่งเหรอ
ต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่ง
อ๋อ เอ้ายังไม่ย้ายเหรอเนี่ย
ย้ายไปไหน
ย้ายมาที่นี่ไง
เอฟเฟกต์มันเป็นเดือนต่อเดือน ผลมีเดือนหน้า
เหรอ อันนี้มาแค่ชั่วคราวเหรอ
มารับร้านไงมาแนะนำตัวว่าเออว่าผมมาคือใครมาทำแทนคนนี้
เหรอ
เออ แล้วก็อันเนี้ยพวกน้ำมันพวกอะไรอ่ะ อันเนี้ยเอาไปใช้ได้เลยนะน้องพงษ์ ไม่ได้เอาไว้อะไรนะแต่ถ้าคือถ้าพวก ไอเนี้ย ไม่ใช้ผมจะได้หาเวลาแพ็คส่งให้แม่ไม่ให้เอาให้แม่แค่นั้นแหละ
เออ
อืม
เดี๋ยวนะจะเก็บเข้าตู้ก่อนบอยมีเวลาบอยก็ทำ
อืม เออไม่รู้ว่านะพงษ์อย่างแต่ว่า จริงๆไอ้พวกหม้อต้มอะไรก็เอามาไว้หลายอันอยู่นะหรือว่าพังหมดแล้ว
เอาแล้วไว้ไหนอ่ะ
ก็ไอ้หม้อต้มสุกี้ก็ของผมนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เพราะมันเสียแล้ว
อ๋อเสียแล้วก็เอานี้ก็ได้ถามเฉยๆเสียก็ทิ้งแค่นั้นเอง
เออ
เออไอ ไอเตา เอ่อ หมูกระทะอะไรเนี่ยก็จะใช้ก็อันนี้เออ
โอ้ยร้อน
อืมติดแอร์เลยไหม
ตัดที่แปด อะไร
เริ่มหมั่นไส้แล้วเนี่ย
อะไร
ติดแอร์เลยไหม
ติดสิติดให้หน่อยสิ อยากได้อยู่
หารกันได้ไหมคนละครึ่ง อันนี้จริงจังนะเพราะว่าผม
อือหือพอคนได้อ่ะ
คืออยากจะหาที่ทำงานแล้วตอนเนี้ย จริงเลย เออหรือว่าอันเนี้ยนะพวง
อะไร
พัดลมแอร์เหรอ ต้องไปถามไอ้ปาล์มว่ะ
ลมแอร์
แต่ว่ามันจะจะกดระบายยังไงวะ
เอาว่าเอาแอร์เลยดีกว่า เข้มข้นค่ะเด้อพี่น้อง กุ้งนี่ก็เอาลงแป๊บเดียวค่ะพอแล้วเดี๋ยวจะเอา สายบัวลงไปเลย มันหม้อจะน้อยไปนิดนึงเนาะ กำลังหาลือกันเรื่องดับหอนค่ะหอนลาย โอ้ยพี่น้อง หม้อค่อยน้อยโพด ใส่ซ้ำสีใส่ได้แล้วกันเนาะค่ะ ไผ่ยังบ่ทันได้กับข้าวแรงมาค่ะ เดี๋ยวจะตักแบ่งให้ ใจคอข่อยก็อยากใส่เบิดนี่แหละ แกงสายบัว แกงส้มสายบัวใส่ปลานิลแล้วก็ กุ้ง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จริงอยากตักให้พี่น้องเบิ่งได้แต่ว่า พี่น้อง คนๆเลยค่ะ มาเด้ออยากกินน้ำเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ